กายวาจาจิตตังอังวันทา
โอ้ยคือมาแรงแท้วันนี้เนาะ
ไม่เที่ยง เขาไม่เที่ยง
ไม่เที่ยง ไม่พัก
ไม่เที่ยงไม่พักบ่
ไม่ร้อนบ่
ไม่ร้อนบอกว่าไม่ร้อน
โอ้บอม
ไม่ฟังเหรอหู
อ๋ออยากเต้นอยากเต้นอยากเต้นก่อนเต้นก่อน
อยากเต้นอ่ะ อืม ร้อนก็สู้ว่างั้น
ฟังด้วย
อืม
เขาอยากเต้นเขาอยากเต้น
อยากเต้นแบบจังหวะใดเนาะ
อืม อยากเต้นแบบไหนเนาะอยากเต้นแบบ
อันไหนก็ได้หมดเร็ว
อันไหนก็ได้หมด
โอ้เสียงดังฟังชัดเลย
อันไหนก็ได้หมด เอาเอาสาวแหล่เนี่ยนะสาวแหล่ให้เต้นเนี่ย
ก็เสียงดีนะ เศร้าแลเลยบ่อ่ะ
สาวเลียสาวเลียเอา
นะ
อืม
เร็ว
ไม่ฟังก็จะอยู่อย่างนี้
เอาเต้นไม่มีเสียงได้ไหมลองดูสิ มันดนตรีมาตามหลัง
เอา เต้นเปล่าๆอ่ะ
เต้นเปล่าๆได้ไหมกุมารี
อยากเต้นเพลง อะไรก็ได้
เปิดเพลงสาวแหล่มาหน่อย มาลีอยากเต้นแล้วจ้า ร้อน
กายวาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมวดีเสียสนโท เวสุนเทียเทวาโอ เช เมียโทติยมปี กา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัว เช เม เมตัญจามา ลาโภ เปียนโย นาคา คันธาปริตัง กายวาจาจินตามังวันทา นาคาเทมบดีเสียสน วันทา นาคาเทมบดีเสียสนโท เวสุนเทีย เทวาโก เช เมียตาติยมเปีย กายวาจาจิตตังอังวันทา นาคาเทมบดีเสียสนโท เวสุนเทียมเทวาโก เช เมียเมตัญจามาลาโภ เปียโย นาคาคันธาบริตัง กา วาจา
อ่าเลขไหนเนาะเลขไหนเนาะหก หกปิงหก
เลขยังปอ
หกเก้า
ฮะ
ปิงปองหกเก้าหกเก้าหนึ่ง
หกเก้า หกเก้าหนึ่ง
ตอนนี้โทรศัพท์ป้ายกเครื่องร้อนอย่างมากเลยนะจ้าเพราะว่าตากแดดด้วยจ้ะ อยู่ที่บ้านไพบึงตำบล
หก
อำเภอไพบึงจังหวัดศรีสะเกษด้วยจ้ะ
เก้าหนึ่งเดี๋ยวรอรูว่าลุ้น เอฟ ซี นะ เดี๋ยวจะ จับเลขให้เน้นๆเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ไม่นิ่งนะครับ
หนึ่งหนึ่งสี่ใครว่า
นี่ก็อยู่ที่บ้านไพรบึงนะครับ ตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะ โอ้
เก้าหก
เป็นเลขอะไรยาย
เตะออกตัวหนึ่งเหลือ
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหกบ่
เหลือหนึ่งเก้า
จ้า
ตัวนั้นไม่ใช่
เหยียบไปแล้วบ่
ทิ้งอันหนึ่ง
หนึ่งเก้าหกเด้อค่ะหนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหกเหยียบบ่เลยบ่เหยียบ
เออ
เหยียบไปเลย
เก้าหกค่ะ
นั่นเลยบ่
จ้า
หนึ่งเก้าหกบ่อ๋อ
หนึ่งเก้าหก
โอ้ ตรงกับทะเบียนรถเด้อค่ะหนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
ทะเบียนรถค่ะทะเบียนรถ
หนึ่งเก้าหกแล้วคุณลุง หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหกนู่นน่ะทะเบียนรถตรงๆเด้อ ทะเบียนรถค่ะ
หนึ่งเก้าหก
เด้อค่ะตรงกับทะเบียนรถ
ตรงกับทะเบียนรถเลยเนาะหนึ่งเก้าหก
แล้วก็ฟองกระจายออกจากกันด้วยจ้ะไข่
ใครเจ็กกันเนี่ยโอ้
ตรงกับทะเบียนรถคันนั้นเด้อค่ะหนึ่งเก้าหกเด้อค่ะ
หนึ่งเก้าหก
ตอนนี้มาทำพิธีเนาะจะเปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ วังพญานาคแล้วจ้ะที่อำเภอไพรบึง บ้านไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะจ๊ะ ตอนนี้คือกุมารขอล่างแล้วจ้ะกุมาร
หนึ่งเก้าหกวะเนาะ
หนึ่งเก้าหกค่ะ
สี่หนึ่ง
ไข่สี่ลูก
สี่หนึ่ง แล้วทางนี้ทุกหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งบอกค่ะ สี่หนึ่งสี่เออใช่เนาะสี่หนึ่งสี่เนาะ
สี่หนึ่งสี่ก็ได้อันหนึ่งเก้าหก
เออไข่สี่หนึ่งสี่ลูกปิงปองนี้ด้วยค่ะ หนึ่งเก้าหก เออหนึ่งเก้าหกด้วยค่ะลูก
อันนี้ชัดกว่านะครับ นี่นะ
เลขทะเบียนรถ
เลขทะเบียนรถเลยเนาะ
ตรงกับทะเบียนรถด้วยค่ะ
ฮะบอกว่าตั้งไว้ ตรงกับทะเบียนรถเลยนะครับเนี่ย ครับ สี่หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหกนะครับ แมนหมดเลยสี่ตัวนี้แมนหมดเลยครับ สี่หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหกก็แมนนะครับโอ้สี่ตัวนี้ครับ เอฟ ซี อย่าลืมนะครับเนี่ยเลขบวงสรวงวันนี้นะครับ กุมารีผ่านร่างแล้วก็ให้เลขนะครับ ญาติธรรมมาขอเลขกันเยอะนะ อากาศค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะ เอฟ ซี นะครับ เครื่องร้อน เครื่องไม่ไหวแล้ว
เปิดโชคเปิดทรัพย์ที่วังพญานาค บ้านในบริเวณจังหวัดศรีสะเกษนะคะ